เกมกดแล้ว รอบสองอาจจะภาคไม่ค่อย มันเหมือนรอบแรกนะ โอ้โห เสียงอย่างดังเย็ดเจ้ ลำโพงจะแตกไหมเนี่ย เกาะสวรรค์เช่นเดิมครับ เครื่องบินบินจากหมู่บ้านริมน้ำสุดทางที่เคปทาวน์บินลงโซนล่าง ไอซีโดดหอนาฬิกาครับผม ลงมาแบบนี้สองตี้หรือเปล่า มาดูโซกันบ้าง อ้าว แล้วโซลงหอนาฬิกาเหมือนกัน ต้องเอาแล้ว ต้องปะทะกันแน่นอนครับผม แล้ว เอ ซี ยังไม่มีปืนเลย เลือกที่จะวิ่งออกมานะครับผม แคมป์ก่อนแล้วเหมือนจะเห็นคนอยู่หอนาฬิกาทั้งหมดสามตี้ครับ โอ้เสียงดังไปวะเนี่ย ขออภัยหากเสียงดังด้วยนะครับผม เบาไม่ได้ เรามาดู พี เอส แอล ทีมสามกันบ้าง หมู่บ้านริมน้ำครับ เหมือนจะลงก่อนเลย เครื่องบินมาแล้วโดดเลย ชกเฉพาะกิจ ลงสี ทีม ห้า พี จี ครับผม โฮซินน็อก เอส แอล ของเรา เกาะแก้วอันนั้นน่ะเอาไปหนึ่งไลค์ครับ โอเค โอเค อ่าโอเค โอเคครับผม อ่าน่า อันนี้เอาไว้หนึ่งไลค์ครับ มาดู บี บี แอล ครับผม เหมือนจะเจอกับอีกหนึ่งทีม โอเค โอเค รู้เรื่อง บี บี แอล เหมือนเจอโซแล้วก็ เอ ซี นะครับผม หอนาฬิกาทั้งหมดสามตี้ครับ อยากดู ซี จี ใจเย็นครับผม ทีมแปดครับ ซี จี ฟาร์มปศุสัตว์ นั่นน่ะ เอาไว้หนึ่งไลค์ครับ สี่ เอฟ ครับผม วิ่งจากเขาอีกโลกหนึ่งเพื่อวิ่งไปอู่เรือ อ้อมกันมา safe safe เลย เทคโนกันทั้งทีมป่ะเนี่ย ไม่ใช่ โจโจ้ โซเก็บใครไป บี บี แอล หมดตี้เลยครับผม โดนโซเก็บไปหมดตี้เลย เอ ซี อ้อมไปดู เอ ซี กันหน่อยไม่ทันแล้วเอา เลื่อนไม่ทันครับขออภัย แล้วเหมือน พี เอส แอล จะเหลือสองคนหมู่บ้านริมน้ำ เลือกที่จะถอยครับผม สองต่อสี่น่าจะไม่ไหวแล้วของยังมีไม่เต็มเลย แล้วเหมือนเด้ง ใช่เปล่า เป็นไรเด้ง อ๋อ ภาพมันหลุด ไปวนดูทีมอื่นกันบ้างครับ ซี จี เมื่อกี้ ดูไปเรียบร้อยครับผม เอฟ ซี เมื่อวานผมอ่านเป็น เอฟ เอส มันเหมือน S เนี่ย มอนครับผม สารเร็ว โคดี้ ใช่ป่ะ ไม่ ที เอฟ ครับผมอยู่เคปทาวน์วงแรกเริ่มบีบครับผมลงสีพีคและก็เคปทาวน์โพซิน็อกโคตาเมื่อกี้เหมือนโชว์ท่าไปใส่กล้องหนึ่งที นั่งกันนิ่งมากเลยครับ นั่นแน่ แล้วเหมือนจะปะทะกันลงอู่เรือครับ โฟร์ เอฟ เจอ ดับเบิลยู ที เอฟ ต้องถอยหรือเปล่า สุรา ล้มไปหนึ่งตัวด้วยโดนเรียบร้อยครับโดนซ้ำไปเลย เหมือนจะมาจากโรงสีนะครับ ตี โฟร์ เอฟ แหม เอฟ ซี ซี จี นี่เขาเยอะจริงๆ น่าจะเป็นการนับคะแนนนะครับรอบนี้ สวัสดีหนึ่งร้อยสิบเจ็ด user ด้วยนะจอหลักตอนนี้ เลือกที่จะหนีครับมาดู Apollo เอฟ พี บาย เอ ซี เก็บใครไปได้อีกหนึ่งคน แคมป์วง บ้านโรงพยาบาลครับผม รอดูวงก่อนแล้ววงเริ่มบีบแล้วตอนนี้ แสนดี ไอ้เหล่า เลื่อนไม่ทันแล้วครับ เอ ซี ตานี้เหมือนจะมา จะมาหรือเปล่า นั่นน่ะ อุ้ยแล้วโดนยิงจากทางด้านข้างครับ อยู่ตรงไหนวะ กินปืนน่าจะหมดด้วย พี่หนวดเฟิร์มของเรา มันจะมีตัววิ่งมาครับ ได้ยินเสียง อยู่บนหัวหรือเปล่า อืม โดนมาแบบนี้เห็นชัดแจ๋ว บนหัวเลยครับ เอาแล้ว ยัดก็ไม่ได้ ลงมานี่ถือว่าจบเลย ยิงโดนแล้วครับ อ้อมไปหนึ่งตัวแล้ว มาดูมุมโฟกัสตรงนี้ครับน่าจะเห็นชัด สี่สิบสองคนวงแรกครับผม ตอนนี้น่าจะลดกันไวอยู่เหมือนกัน เจอแล้วข้างคอนเทนเนอร์ไดโวโดนยิงไปขนาดนี้ เกือบแห้งครับ พี่เจนเกือบแห้ง ต้องขับรถแล้วครับผม เอาแล้วดาวไปหนึ่งคนแล้ว โดน พี จี ยิงครับ เอาแล้วเอา เรียบร้อยครับ โซโดนเก็บ เหมือนมีอีกหนึ่งตี้เป็นตี้ พี จี อันโถโดนเก็บน่าจะโดนจากทางด้านข้างครับ ชุบได้ด้วย โอ้ อยู่บนหัวนี่เอง โอ้แล้วเขาอ้อมซ้ายมาแล้วด้วย พี จี เจ็ดสิบเจ็ด เจต้องรอหลังแล้วแล้วดาวครับผมเรียบร้อยครับ เหลือคนเดียวอีกแล้วครับ เอ ซี เรา แม่ S อย่าร้องเก็บ เอฟ สี่ ไปได้ เอส เอส เก็บยกตี้เลยครับผม หมดเป็นตี้ที่สองของการแข่งขัน คนละหนึ่งตัวหลอมหลอม สามศพไปหนึ่งที เอฟ ซี โดนเก็บยกตี้เลยครับ วงที่สองเริ่มแล้วครับผมพีคโคตตัวเคลตันครับผมน่าจะเป็นจุดพีคจริงๆคราวนี้ มาก่อนได้เปรียบก่อน พี เอส แอล เก็บ ดับเบิลยู ที เอฟ ไปได้สองตัว หมดตี้ครับเป็นตี้ที่สาม ดับเบิลยู ที เอฟ หมดตี้ <coughs> วงสองเหลือสามสิบคนครับ ถือว่าเร็วเหมือนกันตานี้ตานี้เร็วกว่าตาเมื่อกี้เมื่อกี้ วงสามวงสี่แล้วยัง วงสี่ขึ้นแล้วยังเหลือสามสิบคนถือว่าเยอะมาก เซฟกันน่าดูมาดูเฉพาะกิจกันบ้างครับผมอยู่กันบนพีคแล้ว มาดู พี จี กันบ้างครับผม ฝากติดตามเพจกันด้วยเด้อ อืม ซี จี ปุ้นปุ้น ตะวันมารับรางวัลหลังใหม่ ขอบคุณสำหรับแชร์ครับแล้วล้มไปหนึ่งตัว พี จี หมูบินน่าจะโดนตี้เอ่อจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยน่าจะเป็น เอ เอส นะครับผม ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วว่าวไปแบบนี้เรียบร้อยครับดาวสอง โอ้ยหนึ่งสี่หรือเปล่า พี เอส แอล ครับผม เอ เอส เก็บไปอีกหนึ่งตัว เกือบพลาดครับ สามต่อสองเกือบพลาดเมื่อกี้ หมดไปเป็นตี้ที่สี่ในการแข่งขันห้าเออ มาดู ที เอฟ ของเรากันบ้าง โอ้แล้วเจอรถอยู่ข้างหน้า ดาวไว้หนึ่งตัวแล้วครับเรียบร้อยครับ เอ ซี ไดโว คนเดียวก็เฟี้ยวได้ ต้องทำคะแนนให้ทีมแล้วครับผม หนึ่งต่อสาม แล้วเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับ พี่เจนแตกเลย หนึ่งกรุ๊ปหนึ่งที มาดูคะแนนคิวกันบ้างครับผมใครคิวเยอะกันบ้าง ซี จี กรุง อยู่ไหน โอเค แล้วล้มไปสองครับโอ้โห ต้องถอยครับ ซี จี โฟร์ เอฟ เก็บ โดนเก็บไปอีกหนึ่งตัว เอสแซนดี้เก็บเฉพาะกิจไปหมดตี้เลยครับผม เอาเรื่องจริงๆอพอลโล วงที่สามเริ่มแล้วครับผมไอ้วงที่สี่เริ่มแล้วนะครับ บีบมากลางลานแบบนี้รับรองมันแน่ไม่มีไอ้วอลอยู่ไม่ได้บอกเลย ไม่มีที่แคมป์ไม่มีที่หลบครับผมไอ้วอลล้วนๆ โดนอ้อมกันเละแน่ครับ อ้าวแล้วกรุงเข้าหลังรีวายแล้ว เหมือนจะเห็นอยู่บนหัวตัวหนึ่งต้องยิงแล้วครับล้มครับเรียบร้อยต้องรีบซ้ำครับผม พี จี โดนเก็บไปฟรีๆหนึ่งตัว เข้าชาร์จแล้วให้เพื่อนล็อกให้ ผมวิ่งหน้าตั้งเลย ยิงขาครับ ตัดภาพไปดู พี จี ครับผม แล้วเหมือนจะยาไม่มีเอ้า เอ เอส เก็บ เอส แอล ไปหมดตี้เลยครับไม่ คิวกันไม่ยั้งเลย เอ เอส โฟร์ เอฟ มันหลบอะไรอยู่ตรงนี้ แล้ว ซี จี ดาวไปหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยครับ พี จี ยิงกรุงไปแล้วเหมือนใต้สะพานจะมาเมื่อกี้นี้ เห็นแวบๆใช่ไหมใช่ครับผมใต้สะพานตรงกล่องเลย เรียบร้อยไหมจะเรียบร้อยไหม โอ้โหและสามตัว เอายิงยิงหรือไม่ยิงยิงหรือไม่ยิง ปาระเบิดดีกว่า เอาเอายังไงดี โดนแล้วครับ เอ เอส เก็บเอ้าแล้วโอ้โหไปล็อกรถเฉยเลยครับเรียบร้อยครับผม ต้องเอาหนึ่งตัวครับ ที เอฟ เอ เอส อย่าร้องเก็บไปได้อีกหนึ่งตัว โอ้แล้วโดนยิงฟรีๆเลย ใต้สะพานวิ่งเข้ามาอย่างนี้เหลือตัวเดียวโดนยิงย้ายวอจากด้านบนครับเรียบร้อยครับโดนเก็บไหม สองทางครับ โดนสองทางเลย สี่ เอฟ มารอในวงแล้ว เดี๋ยววงบีบแล้วครับผมวงที่ห้า เอสแซนดี้ไปดูกันหน่อยเร็ว ตัดภาพมาที่ เอ เอส ครับแล้วเห็นเหมือนจะเห็นแล้วตรงต้นไม้มีตัววิ่งเข้ามา เรียบร้อยครับวิ่งมาอย่างนี้เสร็จครับ เอายิงไม่จบครับ เรียบร้อย อย่าลองเก็บไปแปดตัว โอ้โหสกอร์สวยงามครับ เหมือนจะอยู่ข้างหลังครับแค่ตัวเดียวแล้วยังไม่รู้ ว่า โฟร์ เอฟ หลบอยู่นี่เว้ย หวดหรือเปล่าจะเป็นการหวดหรือเปล่า เรียบร้อย ยังไงจะหวดหรือเปล่า <laughs> แม่ หวดไม่ได้ครับผมอันดับหนึ่งเป็นของทาง APOLLO SPY ครับผม เก็บไปเยอะมากเลย โอ้โห ครึ่งแมป ครึ่ง map อืม เกือบครึ่ง map เก้าตัว อันดับสองเป็น โฟร์ เอฟ ครับผม อันดับสามเป็น ที เอฟ อันดับสี่ ซี จี อันดับห้า พี จี